เกมกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นเกมกีฬาของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้
เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จด้วยเกียรติประวัติอันสูงส่ง กับเจ้าของสถิตินักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ทำประตูได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ กับสถิติ หนึ่งร้อยสาม ประตูครับ
ทุกคนเกิดมานี่ถ้าเป็นผู้ชายนะมีสองอย่างของคนไทยนะครับก็คือว่าถ้าไม่ชกมวยหรือว่ากีฬามวยไทยก็เล่นฟุตบอล
แต่วันนี้นักเตะฉายาเพชฌฆาตหน้าหยกที่อาจจะต้องเดินคอตกกลับบ้าน เพราะว่าโดนกลบรัศมีจากนักเตะดาวรุ่งสามคนนี้ และพวกเขาคือหนุ่มนักเตะที่เต็มไปด้วยแรงใจสุดยอดที่พร้อมก้าวตะบันบอลให้ไกลสุดโลกครับ
สวัสดีครับผมชื่อชื่อสุทธิพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อแม็กครับ
กับคนแรกน้องแม็กจอมหนึบตาบอดที่หาตัวจับยากแล้วครับ
จากที่เคยได้ฟังเสียงจากสื่อต่างๆครับก็คิดว่าพี่ตุ๊กน่าจะหล่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรวัฒน์เสนาอุดรครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ เอ่อเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
คนที่สองน้องกบประการหลังนักเตะผู้มีหัวใจรักการเล่นฟุตบอลที่วันนี้จะขอโชว์ฝีเท้าให้พี่ตุ๊กได้ชมครับ
ผมก็เคยได้ยินฉายามาว่าพี่เขาคงเล่นกีฬาเก่งครับ
ครับผมชื่อประคองบัวใหญ่นะครับชื่อเล่นชื่อคองนะครับ
และคนสุดท้ายน้องคองดาวเตะตาบอดศูนย์หน้าทีมชาติไทยกับประสบการณ์และรางวัลดาวเตะยอดเยี่ยมการันตีจากผลงานดาวซัลโวสูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์ละครับ
ผมก็อยากให้พี่ตุ๊กแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับได้ เห็นทักษะแล้วก็ทักษะสุดยอดขนาดไหน
รายการ Blind Date วันนี้ขอนำเสนอเกมลูกหนังที่ไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะ แต่เผชิญกันด้วยความเข้มแข็งของหัวใจ ที่พร้อมให้คุณได้ตื่นตากับการหวดลูกหนังที่โลกจะต้องตะลึงในรายการ Blind Date วันนี้ครับ
มาพอดีเลยนะฮะคนที่นัดไว้สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนกันเนี่ยฮะมา
มาจากราชภัฏโคราชครับ
ราชภัฏโคราชเลยนะครับ กีฬาฟุตบอลนั้นสำหรับคนธรรมดาก็ว่าแย่อยู่แล้วนะลำบากอยู่แล้วแต่น้องยังมีความพยายามที่จะมาออกกำลังกายเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับรู้สึกประทับใจมากในวันนี้นะครับแล้วก็ประทับใจในตัวน้องที่จะได้เจอเขานะฮะว่าเขามาแล้วเนี่ยอยากจะรู้จริงว่าทำไมถึงเล่นกีฬาฟุตบอลเพราะเป็นกีฬาที่ยากมากนะฮะ ทำไมน้องๆถึงมาเกิดมาปิ๊งหรือว่าเล่นในกีฬาฟุตบอลเพราะมันมีกีฬาเยอะแยะที่เราให้เลือกเล่นได้อะ
ที่แรกครับผมผมก็ไปเรียนกับเพื่อนๆปกติ
ครับ
เขาก็เล่นบอลกันเอ้า ไปเจอ ข้างสนามเขาแข่งกีฬาเขาเขาพาก
อ๋อเขาแข่งกีฬาแล้วพาฟุตบอลกัน
แล้วทีนี้มันสนุกเริ่มชอบก็เลยลองไปเตะกับเพื่อนดูครับ
อ๋อแล้วเป็นไง
ที่ไปเตะกับเพื่อนที่นี่บอลก็ไม่มีเสียงก็เลย ก็วิ่งแค่ได้วิ่งไล่ครับทีนี้ก็
เหรอ
ก็เลยลองเอาประยุกต์ครับประยุกต์เอาเอาลูกบอลธรรมดาครับ
ครับ
ใส่ถุงพลาสติก
อ๋อถึงพลาสติกแล้วทำไงครับ
ลองเตะครับทีนี้ได้ยินเสียงโอ้
อ่า มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะสัญญาณ
ครับก็เลยเล่นได้ครับ
นักเตะในดวงใจก่อนดีกว่าพี่ใหญ่ชอบสไตล์แบบไหน
ตอเรสพวก
อ๋อเฟอร์นันโดตอเรสอ่าน้องเล็กน้องเล็กบ้างชอบใครในในดวงใจ
ก่อนผมชอบอองลีครับ
เทเรื่องลี
ผมจะชอบนักเตะพวก
ใคร
โรนัลโดโรนัลโญ่กาก้า
อ๋อโรนัลดินโญ่กาก้าอ๋อ
ครับเนี่ย
แหมพี่ตุ๊กถามเองก็งงเองนะครับว่าน้องๆเนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่านักเตะคนไหนเล่นแบบไหนยังไงจนเป็นที่ชื่นชอบของน้องๆเขานะครับ
เวลาเวลานักฟุตนักฟุตบอลเขาเล่นกันนะคนคนมองไม่เห็นนะครับที่เขาดูบอล เขาก็จะฟังจากคนพากย์ครับ เวลาอย่างตอนนั้นกาก้าเล่นอยู่เอซีมิลานเนี่ยกาก้ากระชากเลี้ยงหลบเนี่ยโอ้หลอกสามเนี่ย จ่ายบอลแม่นมากก็ฟังจากเขาพากย์
อ๋อที่แท้ก็ฟังจากเสียงพากย์นี่เองครับส่วนตอนนี้เราพาน้องไปนั่งคุยกันต่อเลยดีกว่าครับ
สิ่งที่ได้มาเนี่ยในกีฬาฟุตบอลที่เล่นเนี่ยเคยได้แชมป์อะไรหรือเป็นดาวซัลโวอะไรตรงไหนเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ก็คือ เอาทัวร์นาเมนต์ที่ว่าเป็นทางการทางการ
อ่าเป็นทางการเลยอ่ะ
ก็คือ ได้นักเตะยอดเยี่ยมครั้งล่าสุดก็คือ
ฮะ นักเตะยอดเยี่ยมด้วยโอ้โหสุดยอดเลยงั้น
คนตาบอดยอดเยี่ยมก็คือตอนนั้นแข่งขันที่มศิลปากรครั้งล่าสุดเนี่ย
อ่าอ่า
เป็นฟุตบอลเจ็ดคน
อืม
เอามองเห็นเลือนลางก็คือคนมองเห็นเลือนลาง
ครับ
สามคนแต่ตาบอดสนิทอย่างพวกผมปิดตาอีกสี่คน
ครับ อีกสี่คนอ่า
ก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมแล้วก็ได้ดาวซันโวฟุตบอลชิงฟุตซอลชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะ
เมื่อปีที่แล้ว
ยิงไปกี่ลูกยิงไปกี่ลูก
ยิงไปสิบประตู
สิบประตูโอ้โหค่อนข้างสิบประตูนี่เยอะมากเลยนะ
ครับ
แล้วติดทีมชาติตอนนี้นะมากี่ปีกี่ปีแล้วตอนนี้ที่ติดมา
สองสามปีครับ
สามปีแล้วก็ติดทีมชาติมาโดยตลอดเลย
ครับ
แปลว่าหมายความว่าทุกครั้งที่มีการแข่งขันในระดับใหญ่ๆอย่างเอเชียนเกมหรืออะไรต่างๆที่เขาจัดขึ้นเนี่ยไปทุกครั้งเลยดิ
ก็ก็จะไปครับเพราะว่าเกาหลีก็โค้ชก็บอกว่าให้เตรียมตัวไว้ จะเรียก
อ๋อ
จะเรียกไป
อืม
และเชื่อว่าพี่ตุ๊กและคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเล่นฟุตซอลของคนตาบอดอยู่อีกไม่น้อย เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกันเลยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลของคนตาบอดในระดับชาติก็จะคล้ายๆกับการแข่งขันฟุตซอลของคนตาดีครับ คือจำนวนผู้เล่นในสนามจะมีได้ฝั่งละ ห้า คน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ผู้เล่นในสนามจะเป็นคนตาดีได้เฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูเท่านั้นนะครับ ส่วนสนามสำหรับทำการแข่งขันนั้นจะถูกกั้นด้านข้างด้วยฉาก เพื่อไม่ให้ลูกฟุตบอลนั้นออกข้างครับ และลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันจะเป็นลูกฟุตบอลพิเศษที่บรรจุกระดิ่งไว้ภายใน เพื่อเป็นสัญญาณเสียงให้ผู้เล่นตาบอดในสนามได้ยินนั่นเองครับ และที่เห็นผู้เล่นตาบอดจะต้องปิดตาอีกชั้นหนึ่งก็เพื่อป้องกันการโกงที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้เล่นที่มีสายตาเลือนลางครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันของผู้เล่นนั่นเองครับ
แล้วไอ้เวลาแข่งขันเนี่ยแน่นอนเรื่องของการส่งเนี่ยมันย่อมมีผิดพลาดจะทำไงส่งให้มันตรงอะเวลาซ้อมส่งให้มันตรง
คนตาบอดเขาเขาต้องให้มีการส่งเสียงนะครับคนที่ไม่ได้บอลนี่
ใช่
คนที่ไม่ได้บอลต้องส่งเสียงกันว่าไว้ไว้ไว้
คอง
ไว้นี่ภาษาอังกฤษแปลว่าเสียง
อ่า voice อ่า
คนที่ไม่ได้บอลต้องไว้ไว้เวลาสมมุติว่าแม็กได้บอล
อืม
ผมจะเข้าไปแย่งบอลกับแม็กกับกบ
อ่า
ผมต้องไว้ไว้ไว้แล้วแม็กต้อง เขาจะเลี้ยงนี่เองแม็กนี่แม็กนี่ไม่ต้องส่งเสียงก็ได้เพราะแม็กมีบอลเป็นเป็นเสียงอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่า
เว้ยเว้ย
แล้วมีการถูกหลอกไหมบางทีคู่คู่สู้หลอกเฮ้ยคล้องคล้องเรียกอย่างเงี้ย
อันนี้เราเราต้องจำเสียงของของเราครับ
เราคู่ต่อสู้
เราต้องมีสมาธิ
ต้องมีสมาธิด้วยใช่ไหม
บางทีต้องมีโค้ชพิเศษ
อืมจะเป็นเป็นไงลักษณะโค้ชพิเศษเป็นไง
เช่นเช่นว่า เช่นว่าถ้าสมมติเตะกับคนไทยด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่า
เราจะอย่างผมจะจ่ายให้แม็ก เราเราไม่เรียกแม็กเราเรียกเป็น
เป็นอาจจะเป็นสัตว์ไอหมา
เป็นครับ
หรือไงไม่ใช่นะหรือว่าไงเป็นสัญญาณสัญลักษณ์กันนะหรือว่าไงหรือไก่เอ๊ะเอ๊ะอะไรเป็นสัญลักษณ์ในการส่งสัญญาณเสียงเพื่อให้รู้ใช่ไหม
ครับครับครับ เป็นสัญลักษณ์ ครับ เอ่อยังครับ ใช่ใช่ครับ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามจับเราไม่ได้นะครับ
อืม มันมีทีนี้อ่าพอทีมเล่นไปแล้วโอเคแล้วเรื่องของการสมมติว่าจะยิงประตู
ครับ
นะมันจะยิงกันยังไง
จะจะมีโค้ชนะครับโค้ชคนคนหนึ่งจะอยู่ตรงกลาง
อะไร อ่า
จะอยู่ข้างสนามตรงกลางเขาจะแบ่งเขตให้มีเส้น
ครับ อืม
มีเส้นเป็นลายบอกว่า โค้ชตรงกลางบอกได้ถึงตรงนี้นะ
อ่า
อ่าทีนี้ เวลาเกมรุกเขาเขาเขากำหนดให้เส้นถึงตรงนี้แล้วโค้ชตรงกลาง
ก็จะโค้ชตรงกลางก็จะเป็นคนบอกมาถึงตรงกลางแล้วนะ
ครับ ครับ
อ่า
พอเข้าระยะที่เราจะเข้ายิงเข้าทำประตู
อ่า อ่า
จะเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งเป็นคนชี้เป้าอยู่หลังประตู
โค้ชชี้เป้าของข้างหน้าแล้ว
ครับจะสั่งให้มามามายิงยิง
อ๋อยิง
ถ้าคือมามามานี่หมายถึงเลี้ยงได้ไปเรื่อยๆ
อ๋อไม่มีใครประกัดอ่าแต่ถ้าถ้าสมมติว่ายิงเลยเนี่ย
ครับ ยิงยิงก็คือเราต้องหาจังหวะยิงแล้ว
ต้องหาจังหวะยิงคนคู่ต่อสู้มาสกัดแล้ว
ครับ ครับ
คลองมาคลองเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา ยิงยิง นั่นแหละ
สำหรับการชมฟุตซอลของคนตาบอด ผู้ชมเนี่ยจะต้องมีมารยาทในการเชียร์ด้วยความสงบนะครับ แต่จะแสดงความยินดีส่งเสียงเฮได้ ก็ต่อเมื่อทำประตูได้เท่านั้นเองนะครับ
กีฬาฟุตบอลของคนที่มีปัญหาทางด้านสายตานั้นต้องบอกเลยว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะยังชื่นชมน้องๆนะครับในเรื่องของการเล่นกีฬาฟุตบอล มันนักฟุตบอลเนี่ยแน่นอนเรื่องของอาการบาดเจ็บพี่ตู้ก็เคยเจ็บนะ
ครับ
บางทีเจ็บข้อเท้าหัวเข่าอะไรเนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บหนักๆร้ายแรงมีไหม
ผมผมเคยมีบ่อยครับก็คือเนี่ยอย่างอย่างเนี่ยก็วิ่งชนกัน
ครับ จมูก
วิ่งชนกัน
ดั้งจมูกนี่มันหักหรือมันไม่มีแล้วอยู่แล้ว
ครับ มันมันหัก ตาบอดเตะบอลส่วนใหญ่
นะฮะ
จะไม่มีไม่ค่อยไม่เจ็บ ต้องเจ็บบ้างอะ
เจ็บ ต้องเจ็บบ้างใช่ไหม
ต้องมีเจ็บครับ
เออเพราะว่าคน ที่มีสายตาดีๆเล่นกันเนี่ยมันยังชนยังเจ็บยังขาหักแข้งหักเจ็บนู่นเจ็บนี่เลยแล้วทำไมคนสายตาพิการมันก็ธรรมชาติที่ต้องไม่มองไม่เห็น
ครับ บางทีก็วิ่งชนเสาประตู วิ่งเตะเสาประตูเนี่ย
เหรอ
วิ่งชนกันเตะขากัน
อ๋อมันก็เป็นธรรมดา
ก็เป็นธรรมดาต้อง
อ๋อในการที่จะประสบอุบัติเหตุ
ครับ
คือดูกีฬานี่แน่นอนนะครับเพราะว่าที่น้องๆเขาบอกว่าฟุตบอลใหญ่ๆเนี่ยมันยังมีอาการบาดเจ็บไปเลยนะครับแล้วทำไมพวกเขาจะมีอาการบาดเจ็บมากกว่านักกีฬาธรรมดาเป็นมันเป็นเรื่องปกตินะฮะซึ่งผมถือว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งนะฮะ คือที่พี่ตุ๊กได้สัมผัสมาเนี่ยก็เคยดูกิจกรรมของผู้พิการทางสายตาเล่นฟุตบอลเนี่ยระดับโลกก็เคยเห็นมาแล้ว ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเพราะมันต้องซ้อมหนักกว่าคนอื่นเขานะ
ถูกต้องครับ
นะวิธีการซ้อมมันเป็นไหมมันแตกต่างกับบอลตาดีไงเวลาซ้อม
แตกต่างก็คือฝึกให้คนตาบอดนี่คลุกคลีกับลูกบอลมากที่สุด เลี้ยงให้บอลนี่ยังไงก็ได้ให้ติดเท้า
อืม ให้ติดเท้า
ไปกับบอลให้ติดเท้า
พี่ตุ๊กได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอยืดเส้นยืดสายซะหน่อยครับ เพื่อให้น้องโชว์ทักษะฟุตบอลให้ดูว่าเจ๋งแค่ไหน
ออกข้างแล้วนี้เอาใหม่เดินหน้าเดินหน้าของเดินหน้า เดินหน้า มานี่มานี่มาตรงกลางนี่ตรงกลางนี่โอเค โอ้โห คุณผู้ชมครับทักษะในการเล่นฟุตบอลที่คน มีพิการทางด้านสายตาหรือว่ามองไม่เห็นนะครับก็ต้องค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับจะสังเกตว่าน้องคองเนี่ยพยายามที่จะเลี้ยงฟุตบอลในลักษณะของการติดเท้าเพราะว่าถ้าบอลไปไกลแล้วเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะไปที่ทางไหนเพราะยิ่งเสียงยิ่งเบามาเนี่ย วิธีการในการที่ไปหาบอลก็ค่อนข้างค่อนข้างยากฉะนั้นเนี่ย ทักษะของฟุตบอลที่พิการทางสายตาเนี่ยจะต้องให้ฟุตบอลติดเท้าให้มากที่สุดนะครับแล้วพอมีจังหวะแล้วสังเกตเลยนะครับว่าพอหลุดพ้นจากคู่ต่อสู้หรือพอคนชี้เป้าบอกให้ยิงได้เนี่ยเขาจะยิงด้วยความรุนแรงทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องขอให้น้องๆกลับมาพักพูดคุยกันต่ออีกสักนิดครับ ก่อนที่จะเกิดการดวลกันระหว่างพี่ตุ๊กและน้องคองนะครับ
ใช้เวลาฝึกกี่ปีถึงมาจนมาติดทีมเนี่ยของน้อง
ผมผมเล่นมาตั้งแต่อยู่คล่องๆเลยผมเล่นมาปสามปสี่
อย่างนี้มันต้องมีโค้ชมีอะไรมาสอนเราไหม
มีครับโค้ชก็เป็นโค้ชคน ที่สอนปกติแต่ว่าเพียงแค่เอาทักษะพื้นฐาน โค้ชเนี่ยต้องเอาทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับบอล
อืม
เลี้ยงบอลกับพื้นเป็นเป็นทักษะที่ใหม่ๆมาสอน
อืม คนตาดีเนี่ยสอนก็ยังยากเลยนะ
ครับ
ทีนี้พอสอนเราในสายตาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาเพิ่มอะไรให้เราถึงเราได้รับรู้ว่าต้องเล่นแบบไหน
บางทีเราต้องไปจับเขาครับว่าเขา
อ๋อต้องจับเท้าเขา
ครับ ว่าเขาเล่นยังไงเลี้ยงยังไง
อืม
จุดหนึ่งที่เราต้องทำเลยก็คือพยายามถาม
ครับ
ถามว่า การเลี้ยงหลบเราจะเลี้ยงไงลูกไขว้เล่นยังไง
แล้วอ๋อ
ลูกไขว้ลูกหลอกลูกครึ่งบอล
อ่า
หนียังไงพลิกหลบยังไงเราจะไปได้เร็วได้คล่อง
โหนี่มันต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะศึกษาศาสตร์ของลูกบอลใช่ไหม
ถูกต้องครับ ครับ
หลังจากที่ซุ่มดูฟอร์มการเล่นได้ไม่นาน เหมือนคุณตุ๊กเนี่ยอยากจะลองฝีเท้ากับดาวเตะเพชรฆาต แถมยังขออาสาเป็นผู้รักษาประตูเองซะด้วย โอ้โห งานนี้ใครจะแน่กว่ากันครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเล่นกับน้องๆบ้างนะครับก็คือให้น้องๆยิงแต่ผมจะไม่โกงนะผมจะหลับตาเหมือนกันนะครับดูที่ว่าผมจะป้องกันได้หรือเปล่า โอ้โหมองไม่เห็นเลยฮะเข้าแล้วนะเนี่ย ค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมครับผมหลับตาไปนี่ไม่รู้ว่าบอลจะมาทิศทางไหนนะต้องใช้สัญญาณคือเสียงนั่นเองนะครับ นะครับเอามาเอามาใหม่ให้คลองใหม่มาเดี๋ยวพี่ตุ๊กยืนเป็นผู้รักษาประตูให้ กบต้องช่วยผู้รักษาประตูด้วยนะโอ้โหปล่อยมายิงง่ายๆอย่างนี้ตายดิ โอ้โห
แม่ถึงกับสะดุ้งเลยนะครับคุณตุ๊ก
ทีนี้ไม่หลับตาแล้วนะเอาจริงนะ เอามา มาเลยมาเลยคลองมาเลย มาโอ้โหเลี้ยงลักษณะของเลี้ยงฟุตบอลสองเท้าด้วยนะคุณผู้ชมครับ มายิงมายิงมา โอ้โห
ถึงกับร้องเลยนะครับแม่น้องของเนี่ยโอ้เท้าหนักจริงๆ
สังเกตเลยนะครับว่าลูกฟุตบอลที่น้องเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักกว่าลูกฟุตบอลปกตินะครับเพราะว่าด้านในนั้นจะถ่วงด้วยลักษณะของกระดิ่งนะฮะซึ่งมีน้ำหนักมากอยู่แล้วทำให้พลังในการยิงประตูต้องยิงมากกว่าคนปกตินะเป็นสองเท่าเลยนะครับ ไอ้กระเด็นก็คือแล้วยิงมายิงมาอีกทีนึง โอ้โห อ่าเร็วเรายิงมาเร็วไปเอาบอลมาอีกหนึ่งรอบ เข้ามาตรงนี้ตรงหน้าประตูหน้าประตูยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว โอ้โหต้องหลบนะคุณผู้ชม หนักจริงๆนะโอ้โหลูกฟุตบอลนี่ค่อนข้างที่จะหนักคนยิงก็ยิงแรงด้วยนะครับพลังเหลือล้นจริงๆนะครับคลองของเรา ตอนนั่งคุยกับน้องๆนะครับได้ถามน้องๆนะครับว่าวิธีการที่จะเล่นในกีฬาฟุตบอลสำหรับคนที่มีปัญหาทางสายตานั้นเป็นอย่างไรบ้าง พอน้องๆตอบมานี่ผมถึงกับอึ้งเลยนะครับเขาบอกว่าเขาต้องฝึกซ้อมหนักมากกว่าคนตาดีหลายเท่า แล้วก็ต้องทำความคุ้นเคยเกี่ยวลูกบอลให้มากโดยเฉพาะเรื่องทักษะของการเลี้ยงอยู่กับการครองบอลเขาถึงขนาดต้องไปซ้อมด้วยตัวเองนะการ speed การวิ่งกลับนี่คือความพยายามนี่มันทำให้น้องนี่พัฒนาได้ถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกประทับใจในคำตอบที่เขาตอบมานะครับ แล้ว
เริ่มแล้ว
พอเล่นมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าได้มีโอกาสเนี่ยธงไตรรงค์อยู่ซ้ายมือ
ครับ
ไปยังไงมายังไงถึงมีธงอยู่ทางด้านเนี่ยบนเสื้อหน้าอกเราเนี่ย
ที่แรกนะครับผมผมก็ได้ยินข่าวว่าเขาเขาเก็บตัวฟุตซอล
อืม
เป็นไปสาธิตที่กีฬาแห่งชาติที่ตรัง
ที่ตรังอ่าอ๋อเขาก็ไปดูตัวเราว่าเราเล่นแบบไหน
ครับดูดูตัวโค้ชก็บอกเลย
ใช่ไหม
ตอนไปดูการซ้อมโค้ชบอกเออยังไงก็ต้องติดไปจีนแน่
เหรอ
ทีนี้ เราก็ต้อง
ไปเมืองจีนเลย
ครับติด
ไปการแข่งขันกีฬาเลยฮะ
ก็คือเอเชียนพาราเกม
เอเชียนพาราเกมอ๋อไปตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกเลยใช่ไหมของคอง
ครับ
แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าการที่น้องคองจะมาถึงตรงนี้ได้ต้องผ่านความพ่ายแพ้และผิดหวังมาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ผมผมไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกนี่ โคราชเต็งแชมป์
ครับ โคราชเต็งแชมป์แล้วเป็นไง
แต่ รู้ไหมครับได้ที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่
ที่สุดท้ายครับ
เหรอเต็งแชมป์แล้วเป็นได้ที่สุดท้าย
มันเป็นความ
มันตรงกันข้ามเลยนะ
ขับตรงกันข้ามถือว่า ตอนนั้นนั้นผมผมยิงไม่ได้สักประตูเลยครับ
เหรอ
เป็นกองหน้าที่เป็นตัวความหวังแต่ยิงไม่ได้ครับ
ครั้งนั้นเราเราแพ้เพราะว่า กองหน้ายิงไม่คมผิดหวังกับตัวเองว่าตัวเองก็ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวความหวังของทีม เป็นตัวที่คอยเก็บบอลจ่ายบอลเลี้ยงบอลยิง ก็ก็ก็เสียใจครับจน ก็ก็ท้อครับ
แล้วทำยังไงมายังไงเนี่ยตอนจากยิงไม่ได้กลายเป็นยิงได้เป็นดาวซันโวเนี่ยเออ
พอ
นะ
พอผมรู้ว่าผมพัฒนาเริ่ม เริ่มขยันละเล่นคนเดียวก็เล่นนี่เนี่ย
อ่า
พอรู้ว่าติดทีมชาติแล้วอ่ะไม่มีเพื่อนซ้อมวิ่ง ผมเรียนอยู่ราชภัฏลุกขึ้นมาวิ่งคนเดียว
อืม
วิ่งไปกลับไปกลับคนเดียวเลี้ยงบอล
ซ้อมคนเดียวเลยมีความมุมานะพยายาม
ครับ เลี้ยงคนเดียวเอาลูกบอลเนี่ยไปเลี้ยงคนเดียวเลย
นะฮะ
ด้วยด้วยความว่าอยากติดทีมชาติด้วย แล้วก็อยาก ความใฝ่ฝันอยู่แล้วก็คืออยากเป็นนักเตะ ที่มีเทคนิคดีที่สุดที่มีทักษะดีที่สุด ของคนตาบอดในประเทศไทยก็เลย เล่นเรื่อยๆฝึกคนเดียวก็ฝึก เลิกเรียนมาก็ซ้อมคนเดียว เลี้ยงเล่นคนเดียว จนจนมีแข่งขันครั้งที่สองอะครับพี่ จน แข่งขันครั้งที่สองผมก็ ไม่ไม่ได้หวังอะไรมากมาย ไม่ไม่ได้เป็นเต็งเต็งเท่าไหร่ แต่ก็ประสบผลสำเร็จยิงยิง ยิงเป็นดาวซันโวได้ครับ ก็ก็ถือว่าซ้อมครั้งนี้ประสบประสบผลสำเร็จ อย่างที่ตั้งใจไว้ที่ตั้งซ้อมมาเป็นปีสองปีครับ
เหนือสิ่งอื่นใดสังเกตเลยนะครับว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการที่จะเล่นกีฬาฟุตบอลจริงๆนะรู้สึกประทับใจจริงๆนะครับ
กว่าจะได้เป็นนักเตะที่เก่งแบบนี้ น้องคองต้องอาศัยทั้งการฝึกซ้อม ใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการฝ่าฟันเป็นหลายเท่าตัวเลยครับ เมื่อเทียบกับนักกีฬาสายตาปกติทั่วไปนะครับ
พอน้องตอบมาว่าเป็นทั้งดาวซันโวนะครับยิงประตูสูงสุดแล้วก็เป็นทั้งนักฟุตบอลยอดเยี่ยม อันนี้ทำให้รู้สึกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนสำหรับน้องๆในความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นจริงๆนะน้องๆมีความพยายามสูงแล้วเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องการติดไม่ว่าจะทีมชาติประเภทใดประเภทหนึ่งแต่เผอิญเขามาติดในกีฬาฟุตซอลซึ่งเขาทำให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ยิงประตูและเป็นนักบอลยอดเยี่ยมด้วยถือว่าเป็นการสร้างผลงานให้กับตัวเขาเองแล้วก็ตระกูลของเขาตระกูลบัวใหญ่นะฮะก็รู้สึกดีใจเขาด้วย การที่ตัวผมเองได้มีโอกาสมาสัมผัสกับน้องๆในครั้งนี้นะฮะสิ่งที่ตัวผมเองต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจในตัวน้องๆก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นนะฮะความมุ่งมั่นความตั้งใจรวมทั้งเขาเรียกว่าความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นแต่ตัวเขาเขาก็มีความที่จะพยายามที่จะข้ามพ้นอุปสรรคนั้นไปได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่ทำให้น้องเขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ครับ
ในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา คนไทยหลายท่านคงได้อิ่มเอมกับความสำเร็จของทัพนักกีฬาพาราลิมปิกกันไปไม่น้อย จากความมุมานะพยายามก็กลายเป็นผลรางวัลแห่งชัยชนะ แต่สิ่งที่สะท้อนมากกว่าความสำเร็จครั้งนี้ก็คือ กระแสสื่อมวลชน และการยอมรับจากผู้ชมจำนวนมาก ที่ส่งแรงใจร่วมยินดีกับพวกเขา เป็นสัญญาณแห่งการต้อนรับศักยภาพผู้พิการทุกคนเข้าไปสู่หัวใจ และในความสำเร็จครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้กลุ่มคน หน่วยงานและองค์กรต่างๆ หันมาให้ความสำคัญและสนับสนุนมากขึ้น พร้อมกับมุมมองความคิดที่ว่าผู้พิการไม่ได้แตกต่างไปจากคนอื่นๆทั่วไปนั่นเองครับ